วัดชุมพลนิกายารามราชวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างโดยสมเด็จพระสรรเพชญที่ 5 หรือพระเจ้าปราสาททอง ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อปีวอกพุทธศักราช 2175 ตรงบริเวณที่เป็นเคหสถานเดิมของพระราชชนนีของพระองค์ วัดชุมพลนิกายารามนี้ ต่อมาได้ทรุดโทรมลง ปรากฏว่าเจ้าฟ้ากรมขุนสุเรนพิทักษ์ซึ่งมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้านเรนที่เป็นพระราชโอรสของพระสรรเพชญที่ 9 หรืออีกพระนามหนึ่งว่าขุนหลวงท้ายสระซึ่งทรงผนวดอยู่ที่วัดโคกแสง ได้เสด็จมาปฏิสังขรณ์ในครั้งกันนั้น ต่อมาได้รับการบูรณะในยุครัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่ 4 และ 5 จนมีอาคารต่างๆ ส่วนในปัจจุบันนี้มีกรมศิลปากรและศรัทธาญาติโยมร่วมกับคณะสงฆ์ของทางวัดชุมพลได้ร่วมกันบูรณะทำนุบำรุงอาคารเสนาสนะต่างๆของทางวัด หากใครได้มาเยือนบางปะอินแล้วเลยผ่านวัดไปไม่ได้เข้ามาเยี่ยมชม คงจะต้องรู้สึกเสียดายไม่น้อย หากไม่ได้มาวัดชุมพลนิกายาราม เพราะนอกจากจะได้ชมศิลปะของสถาปัตยกรรม แบบอยุธยาผสมผสานกับแบบรัตนโกสินทร์แล้ว อาจจะได้รับวัตถุมงคล ไว้บูชาติดตัว เสริมกำลังใจ เพื่อต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในชีวิตประจำวันก็เป็นได้
ตอนนี้เราทำไปเรื่อยๆเลยเยอะครับ
ครับ
ก็ซ่อมแซมบูรณะไปเรื่อยเปื่อยเลย
อืม
เดี๋ยวต้องทำ ไอ้กุฏิพระราชวรยานซ่อมแซมบูรณะใหม่
อืม
ครับ
ครับ
พอปลวกเปิกเยอะไปหมดเนี่ย
อืม
เรื่องปลวกเรื่องอะไรของเนี่ยเคลียร์เนี่ยไม่รู้กี่กุฏิปลวกขึ้นบ้าน
เหรอครับอ๋อ
แล้วก็ ภาพเนี่ย เราก็ให้กรมศิลปากร เพราะขึ้นกับกรมศิลปากร
อืม ครับ
ครับขึ้นทะเบียน
อืม
เราก็เดี๋ยวกรมศิลป์ก็ทำเรื่อง มันต้องใช้ปัจจัยเยอะนะ
ครับ
ภาพวาดพวกนี้
อ๋อ
สวัสดีทุกท่านครับ ก็มากันประจำนะครับที่วัดชุมพลนิกายาราม บ้านเลนบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาสำรวจและก็รายงานกันให้ทราบนะครับ เกี่ยวกับการบูรณะซ่อมแซมโครงการต่างๆของทางวัดนะครับ ว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว แล้วทำไมต้องมาสอดส่องงานของวัดด้วยนะครับ ก็เพราะว่า นะฮะเงินที่ญาติโยมทำบุญเนี่ยไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะฮะก็จะได้ทราบกันว่าทางวัดนั้นได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆอย่างไรบ้างนะครับก็เลยต้องเดินทางมาสอดส่องแล้วก็เก็บภาพมาให้ได้ชมกันนะครับ
ไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็อยากจะทำตรงนี้ให้มันมีประโยชน์ ก็เลยบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ทาสี
อืม อืม
ติดโคมไฟ ให้มันมาใช้ได้จริง
อ่ะ
ครับแล้วก็ติดพัดลม เดี๋ยวเราก็ ใช้วันที่8 กันยายนนี้
วันที่8นี้มีงานอะไร
ปฏิบัติธรรมเอานักธรรมชั้นโทตีชั้นนักธรรมตรีโทเอก แล้วก็บาลี
อ่า
มาปฏิบัติธรรมตามนโยบายของเจ้าหน้าภาคสอง
อ๋อแล้วฮะ
ก็ บูรณะไปเยอะ
อ๋อเข้าไปด้านตรงนู้นได้ใช่ไหม
ได้เข้าได้เดินได้หมด
อืม
เข้าให้มันจัด อยู่พระอยู่
อันนี้มีพระมาจำแล้ว
ใช่
ก็ดีนะ
ก็ให้เขาดูแล
อืม
มีพระพี่เลี้ยงดูแลไป
ครับ
เยอะ งานมันก็เยอะแยะไปหมด ห้องน้ำเราขึ้นตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยว เราขยับใหม่
อืม
เพราะยังมันไม่สมบูรณ์
ครับ
แต่ถ้ามันไม่มีห้องน้ำเนี่ยมันลำบาก
อันนี้มีโถมีอะไรเรียบร้อยแล้วเหรอ
มีหมดครับห้องอาบน้ำ โถเถอมีหมด
ตอนนี้ก็พาเยี่ยมชมนะฮะโครงการต่างๆที่วัดชุมพลนิกายารามราชวรวิหารนะครับโดย หลวงพี่บอลนะครับพระ อะไรนะผมลืม
พระครูชุมพล
พระครูชุมพลวุฒิการนะฮะ ศาลานี้จะไว้เป็นการเอามาทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในอนาคตด้วย
ใช่ของนักเรียนด้วย อบรมนักเรียนอะไรพวกนี้ครับ
แล้วจะมีถือศีลอุโบสถอะไรป่ะฮะทุกวันพระ
ถือศีลโยมอายุเยอะเดินขึ้นลำบาก
เหรอฮะ
ถึงจะทำบันไดใหม่
อ๋อ
บันไดใหม่อะไรใหม่
ก็จะมีการเปิด เป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วย
ครับ
ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะ
ใช้ประโยชน์ไหมนะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะ
อืมนะ
ทำมา หลายสิบปีแล้วข้างบนไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
อืม ก็ดีนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนะในช่วง
ครับ วันพระ
วันพระนะถือศีลอุโบสถถือศีลแปดเนี่ย
ครับคือใช่ครับ ครับ
ก็จะมีสถานที่เพิ่มขึ้นนะก็ที่วัดชุมพล
อ่ะ
ก็จะมีที่ปฏิบัติธรรม
เอา บ้านใหม่หมดเลย เราก็ไม่ต้องมาให้คนผูกผ้าใช่ไหม
อ่า
นึกออกไหม
ครับ
ว่าเราอะสมมติมีงานศพงานบวชเราก็ไม่ต้องเอาคนมาผูกผ้าแล้ว
อ๋อนี่ศพตั้งตรงนี้เลย
ถาวรใช่ศพจะตั้งตรงนี้
อ่า
แล้วก็ติดม่าน สร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะไปหมด <laughs> ก็มันต้องทำ
อืม อืม
คนทำต้องทำ
ห้องน้ำนี่ก็ดูดีนะ
นะ
ห้องน้ำนี่ก็สำเร็จแล้ว
ดีก็เนี่ย เสร็จหมดแล้ว
อืมเนี่ย
ห้องน้ำห้องครัวก็ย้ายมาหมดแล้วเนี่ยห้องเก็บของคลังเนี่ย
อ๋อ ครับ
ย้ายมาหมดแล้ว
อ๋อนี่คลัง
ทางเก็บที่ให้คนมายืมเนี่ย
อ๋อ
ครับผมก็ย้ายมาอยู่นี่
โอ้
ตรงนู้นก็ใช้งานแล้ว
เหรอฮะ
ไอ้ที่ของเก่าเนี่ยตอนนี้นักธรรมเรียนละ นักธรรมเรียนตรงนี้ละ นักธรรมตรีก็เรียนละ
อ๋อพระเรียนที่นี่
ใช่ เนี่ยเป็นห้องเรียนละ
อ่า
ที่นี่
โอ้ เขาก็มาเรียนใน
มาเรียนตรีโทเอกของวัดเรามันเป็นวัดสำนักเรียน
อืม อืม
พระในเขตอำเภอเนี่ยมาเรียนที่นี่หมด
เหรอครับ
29วัดเนี่ย มาเรียนที่นี่หมดนะครับ
อืม ตรีโทเอกก็มาเรียน
นี่หนึ่งนู่นสอง
ทุกวันนะ
ทุกวัน
เหรอครับ โอ้
ทุกวันเว้นวันพระใหญ่กับวันอาทิตย์
อ๋อ
ลองดูนะห้องน้ำ
โอ้ทำใหญ่เลยนะ
โอ้โห
เออ
เยอะ เยอะจริงๆของเราพระอุโบสถวิหารพระเจดีย์คู่หอระฆังเนี่ย
เออ ครับ อืม
เราขึ้นกับกรมศิลปากร
ครับ
ครับ ก็วิหารนี่ก็สร้างมาก็พร้อมกับ
อ๋อ
พระอุโบสถ
ครับ
อยู่แล้วกับพระเจดีย์เนี่ยที่สร้างมาคู่กันเลย
อืม อืม
ที่สร้างมาด้วยกัน
ไว้วันหน้าจะ เปิดให้คนมาเยี่ยมสักการะใช่ไหม
ผมอยากจะทำอย่างนั้นให้คนได้มากราบบูชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เดี๋ยว
อืม เดี๋ยวจะเข้าไป
เดี๋ยวให้
เยี่ยมชมพระวิหาร คนทำงานไม่ค่อยมีนะ
โอ้โหทำทั้งวัน
โอ้
เนี่ยปูนบ้าน
งานเยอะอะ โอ้
ปิดเรียบร้อยแล้วพี่ ดูนี่หน่อย
เจ้าคุณพระยานรังสีปิยะอันนี้ท่านบูรณะไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพยานสีด้านบูรณะไว้
เขาเรียก
อดีตเจ้าวาดวัดชุมพลอดีตเจ้าน้ำอำเภอบางปะอิน
เรียก เรียกหลวงพ่อปีด้วยเหรอฮะ
หลวงพ่อปีท่านชื่อจำปี
อ๋อ อ๋อท่านชื่อจำปี
ใช่ใช่เนี่ยผมว่าอยากจะเปิดให้ญาติโยม
อ๋อ
มากราบ พระที่เนี่ยเพราะพระเนี่ยไม่ใช่เพิ่งสร้างนะ
อืม อืม อืม
วงการเนี่ยพระก็สร้าง อยู่คู่วัดมาตั้งนานแล้ว
เหรอฮะองค์ประธานเลยเหรอ
ครับผม ครับนะ
อ๋อ สีข้างบนนี่ก็ ไปหมดละ
ก็ผุหมดอันนี้ก็ทำใหม่ ผุหมด
อ่า อ๋อ ประมาณ ปีพศอะไรนะหลวงพี่
2173ที่สร้างวัด
เกือบ500 ปีละอืม
500 ปีก็ 2673วัดครบ500 ปี
2673 อืม
แล้วเราอยากจะเนี่ยให้คนได้มากราบไหว้สักการะที่เนี่ย
อืม ลายนี่ลายรดน้ำนี่ก็ หมดแล้วนะ
เหมือน
อืม
พระอุโบสถ
อ่า
เห็นไหม
ครับ
จะเหมือนกัน
ลามันขึ้นนะไม่ใช่อะไรหรอกนะ
ใช่ ไอ้นั่นนะผมติดอะคริลิกอยู่เห็นไหม
นะ
ของผมจะติดไว้หมดแล้วที่
อ๋อกันไว้
หน้าต่างประตู
เนี่ยลามันขึ้นก็เลยทำเสียไปเลยนะ
ที่พระอุโบสถ เสียของพี่
เออ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเลย
ไม่ได้เปิดเลยครับ
แต่อนาคตจะอาจจะ
อยากจะเปิด
เปิดปรับปรุง
แต่ทำให้
นะ
ใช่
กลับลาพระก่อนแล้วนะครับ
ครับ
ก็พามาเยี่ยมชมกันประมาณนี้นะครับกับกิจการงานซ่อมสร้างสิ่งต่างๆภายในวัดนะครับอย่างไรแล้วอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมวัดหรือว่าทำบุญที่วัดก็เรียนเชิญได้ทุกวันนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็มีเบอร์บัญชีขึ้นให้นะครับทำบุญได้โดยตรงเลยนะครับกับเบอร์บัญชีของทางวัดนะครับคลิปนี้ก็พากันมาเยี่ยมชมแล้วก็เล่าสู่กันฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มีใจแวะกันเข้ามารับชมนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ